ธรรมชาติของกาย ธรรมชาติของกายมันเป็นเรือนร่างของโรคของภัย แม้นไม่อยากให้มันเป็นมันก็เป็น แม้นไม่ปรารถนามันก็เป็นเพราะธรรมชาติของกายมันเป็นเรือนรังของโรคภัยไข้เจ็บ แม้นไม่อยากให้มันเป็นมันก็เป็น แม้นอยากจะให้มันเป็นมันก็เป็น แม้นไม่ปรารถนาที่จะให้มันเป็นมันก็เป็น เพราะธรรมชาติของกายมันเป็นเรือนรังของโลก ไม่มีใครปรารถนาที่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่มีใครปรารถนาที่จะ ต้องมากินยาฉันยาตลอดชีวิต ไม่มีใครปรารถนาที่จะ ถือห่อยา ยิ่งใหญ่กว่าห่อข้าวห่อน้ำ ไม่มีใครจะปรารถนามาถือกระเป๋ายา เยอะกว่ากระเป๋าเงิน แต่ที่ไหนได้ธรรมชาติของกาย เป็นที่เกิดของโรคภัยไข้เจ็บ อโรคยาปรมาลาภา ผู้ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่หลวงพ่อสงบเพิ่นว่า โลคยา ปรมาลาภา ผู้มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ นั้นได้พิจารณาความทุกข์นั่นแหละ ได้พิจารณาความทุกข์ของ เวทนาที่มันมาอาศัยกายเป็นที่เกิด โรคของกายมันก็เรื่องของกายมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของจิตใจ จิตใจที่ไปหมายสัมปยุตในกาย มันจึงไปเป็นทุกข์แทนกายกายเป็นทุกข์ซ้ำซ้อนเป็นทุกข์สองเท่า เห็นไหมเป็นเช่นนั้นเอง เพราะฉะนั้นพวกเรานี่ จึงต้องมาพิจารณาเอาความทุกข์นั่นแหละกำหนดขึ้นมา ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ กำหนดรู้ว่าสิ่งนี้เป็นทุกข์สิ่งนี้ไม่ใช่ตัวตนสิ่งนี้ไม่ใช่บุคคลสิ่งนี้ไม่ใช่เราสิ่งนี้ไม่ใช่เขา สิ่งนี้เกิดขึ้นในเบื้องต้นสิ่งนี้ตั้งอยู่ในท่ามกลางสิ่งนี้แตกดับในที่สุด สิ่งนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่หญิงไม่ใช่ชาย เป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่อยากให้มันเป็นมันก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บ มันหากเป็นของมันเพราะธรรมชาติของโลกมันมาอาศัยกายเป็นที่เกิดธรรมชาติของกายมันเป็นที่อาศัยของเรือนรังของโรคภัยไข้เจ็บ นะเห็นไหมที่นี่ มันก็หนีกันไม่พ้น ต้องมาพิจารณาด้วยความแยบยลแยบคาย ร่างกายอันนี้เป็นของทิ้ง ถึงเวลาเมื่อแตกดับทำลายขันธ์ดวงวิญญาณออกจากร่างแล้วก็เขาเอาไปเผาไฟทิ้ง พวกเราจะมาหึงมาหวงมาแหนกับของที่เขาเอาไปทิ้งเอาไป โยนขว้างลงเข้าป่าช้า อย่างนั้นเชียวหรือพิจารณา เห็นโทษของ การเกิดการแก่การเจ็บการตายเห็นโทษของจิตที่มันไปอุปทานใน ก้อนสกลกายอันนี้ นี่พิจารณา เห็นเป็นจริงตามสภาพของธรรม คนเราไม่ว่าคนว่าสัตว์เกิดมา เป็นอยู่ด้วยกรรม ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดหยิบจับ ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดหยิบจับ ด้วยกรรม เกิดมาด้วยกรรม กระทำด้วยกรรมเป็นอยู่ด้วยกรรม มีกรรมนำต้องตามกรรม สำหรับผู้ที่มี กิเลสมีอวิชชา เป็นเครื่องห่อหุ้มจิตใจอยู่ ก็อยู่ด้วยกรรม ตายไป จิตใจยังมีอวิชชาก็ต้องไปเกิดตามยถากรรม แต่จิตใจพระอรหันต์ ไม่มีกรรมเพราะเป็นอโหสิกรรมทั้งหมด เป็นอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียวคืออารมณ์แห่งพระนิพพาน พระนิพพานไม่มีสุขพระนิพพานไม่มีทุกข์ พระนิพพานไม่มีดีใจพระนิพพานไม่มีเสียใจ พระนิพพานไม่ยินดีพระนิพพานไม่ยินร้าย เป็นอารมณ์ของพระนิพพาน นี่คือจิตพระอรหันต์จึงไม่มีกรรม เวลาจะขบจะฉัน จมูกท่านก็ได้กลิ่นลิ้นท่านก็ได้รส อายตนะหกภายในสัมผัสอายตนะหกภายนอก ก็รู้เฉยๆแต่ไม่มีอุปทานไม่มีสัมปยุต สิ่งไหนฉันแล้วอร่อยก็ทราบว่าอร่อย รู้ สิ่งไหนเผ็ดก็ทราบว่าเผ็ด สิ่งไหนจืดสิ่งไหนจางสิ่งไหนอร่อยไม่อร่อยก็ทราบแต่จิตไม่ไปสัมปยุต นี่จิตพระอรหันต์จึงเป็น ธรรมชาติรู้ อยู่อย่างนั้นเป็นอารมณ์ของพระนิพพาน ไม่มีสูงไม่มีต่ำไม่มีดำไม่มีขาว แต่จิตของปุถุชน คนทั่วไปก็ยังมียึดมีถือมีรักมีโลภมีโกรธมีหลงมีชัง ก็เพราะมันอุปทานในกายอันนี้แหละ เวลามีโรคมีภัยก็ กลัวตาย วิ่งหาอยู่หายาหาหมอ ไม่ได้เอาเวทนาขึ้นมาเป็นยารักษาใจมาเป็นยาสมานแผลใจไม่ได้หยิบยก ความทุกข์ที่มันมารุมเร้าภายในใจขึ้นมาเป็นอุบายวิธีในการถอดถอนอุปทานภายในจิตใจมีแต่ เกาไม่ถูกที่คันมันก็ไม่หายคัน นี่เรื่องของจิตกับกายที่มันสัมปยุตกันมันเป็นอย่างนั้น ใครจะว่ายังไงมันก็ไม่ฟังเพราะมันถือเอาทิฏฐิมานะทิฏฐิตัวนี้ก็คือสักกายทิฏฐินั่นแหละที่นี่นั่นเห็นไหม ความยึดมั่นในกายก็สกลกายว่าเป็นของเราของเขาของหญิงของชายของคนของสัตว์ โดยธรรมชาติแล้วมันไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีคนไม่มีสัตว์ มันเป็นธาตุดินน้ำลมไฟเฉยๆ ปฐวีอาโปเตโชวายโยอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ทีนี้เราก็ไปยึดว่ามันมีตัวมีตน เอาความเป็นเราน่ะไปรองรับมันก็เป็นทุกข์ เอาความเป็นหญิงเป็นชายไปรองรับมันก็เป็นทุกข์ อันนี้สามีเราอันนี้ภรรยาเราอันนี้ลูกเราอันนี้หลานเราอันนี้ก้อนสกลกายเรา อันนี้รถลาม้าช้างแก้วแหวนเงินทองข้าวของเครื่องใช้บ้านเรือน ห้องหับของเราเอาความเป็นเราเอาความเป็นตัวเป็นตนเอาความเป็นอัตตาเอาความเป็นสักกายทิฏฐิ คือความ ยึดมั่นถือมั่นในกาย ในใจอันนี้ไปรองรับเอาหมด <coughs> มันก็เลยเป็นทุกข์บัดที่นี่ ทีนี้มันก็เป็นทุกข์ทุกข์ที่ไหนนะทุกข์ที่ใจ ใจมันยึดอันไหนมันก็ทุกข์เพราะอันนั้นน่ะ <coughs> มันปล่อยมันวางมันก็ไม่ทุกข์แล้ว ถ้ามันยึดมันก็ทุกข์ ทุกข์เพราะความยึดทุกข์เพราะความคิดทุกข์เพราะความรู้สึกนึกคิด ทุกข์เพราะสัญญาสังขารทุกข์ประมาณเหล่านี้ สังขารมาร สังขารเป็นมาร กีดขวางไม่ให้จิตใจได้รับความเป็นจริงแห่งสภาพของธรรม มีแต่ชักชวน ยั่วยวนปรุงแต่งไปใน ทิศทางที่สวนกระแสของธรรมทิศทางที่ไม่ใช่สัมมาทิฏฐิ มีแต่มิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิสักกายทิฏฐิ อัตตานุทิฏฐิมาด้วยกัน มิจฉาทิฏฐิสักกายทิฏฐิ อัตตานุทิฏฐิ รวมแล้วเรียกว่าความเห็นผิดด้วยกันทั้งนั้น รวมแล้วเรียกว่าอวิชชาคือความไม่รู้ ยึดในกายก็เป็นอวิชชายึดในใจก็เป็นอวิชชา ยึดในตัวในตนก็เป็นอวิชชายึดในเราก็เป็นอวิชชายึดในเขาก็เป็นอวิชชา สรุปแล้วอยู่ด้วยความไม่รู้ยึดด้วยความไม่รู้ไปก็ไปด้วยความไม่รู้มาก็มาด้วยความไม่รู้เกิดก็เกิดด้วยความไม่รู้ตายก็ตายด้วยความไม่รู้ กลับมาเกิดอีกก็กลับมาเกิดด้วยความไม่รู้นะเห็นไหมท่านจึงให้ชื่อว่าอวิชชา คือความหลงคือความไม่รู้ โมหะคือความหลง ราคะโทสะโมหะ ราคะคือความกำหนัดยินดีในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ โทสะก็คือความโกรธโมหะก็คือความหลง รวมเรียกว่าอวิชชารวมเรียกว่ากิเลสรวมเรียกว่าไฟสามกอง นี่มันจึงทำให้จิตใจเราเป็นทุกข์ มันจึงทำให้จิตใจเราโกรธมันจึงทำให้จิตใจเราโลภเราหลง เมื่อยึดในสิ่งใดแล้วมันไม่ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนอยากมันก็เป็นทุกข์ไหมล่ะพอไม่ได้มาแล้วมันก็โกรธไหมล่ะที่นี่เป็นอวิชชาไหมเป็นไฟเป็นฟืนเผาใจเจ้าของไหม เป็นความสุขไหมล่ะเป็นกุศลไหมล่ะเป็นบุญไหมล่ะมันมีแต่บาปทั้งนั้น แต่ละวี่แต่ละวันนี่สังขารนี่มันปรุงแต่งมีแต่บาปทั้งนั้นเข้ามาถาโถมในหัวใจของตนเอง ไม่มีความเป็นบุญเลย ทีนี้อยู่ไหนล่ะทีนี้บาปบุญก็อยู่ในใจเรานั่นแหละ พอได้มาซึ่งสิ่งที่ตนอยากได้แล้ว มันเสียไปมันก็เป็นทุกข์ มันก็โกรธเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจไอ้ความโกรธความน้อยเนื้อต่ำใจนั่นแหละเป็นอวิชชา พออยากได้มาแล้วไม่ได้มันก็เป็นทุกข์อีก พอไม่ได้มันก็โกรธอีก หาหนทางที่จะให้ได้มาจนได้เกิดความโลภมาก โลภะขึ้นมาอีกเป็นทุกข์อีกเห็นไหม จิตใจมีแต่ความว้าวุ่นขุ่นมัวแต่ละวี่แต่ละวัน นี่เพราะฉะนั้นให้พากัน หาอุบายวิธีสงบสติอารมณ์ตนเองให้มีความ เพียรในการรักษาใจ ให้เห็นก้อนสกลกายเห็นสรรพสิ่งในโลกอันนี้เป็นของเกิดของดับถ้ายังไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของตัวของตนอยู่มันก็เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นร่ำไป ถ้าหากเราเห็นตรงแล้วจิตใจมันก็จะปล่อยมันก็จะวางมันก็จะคลายความกำหนัดยินดี ความกำหนัดยินดีในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในโผฏฐัพพะในธรรมอารมณ์ความกำหนัดยินดีในรูปประขันธ์ในนามประขันธ์ความกำหนัดยินดีในตัวในตนในบุคคลในเราในเขาในสัตว์ในหญิงในชาย ไม่มีอะไรที่จะ มาต้านความเป็นจริงได้ ความเป็นจริงก็คือเห็นตรงตามความเป็นจริงนั่นแหละ ไม่ได้เห็นย้อนแย้ง เหมือนกับฟ้ามืดฟ้าครึ้มนี่รู้แล้วว่าฝนมันจะตกเราก็ทราบว่าฝนจะตกนะนี่อาการฟ้ามืดฟ้าครึ้ม เราไม่ได้ไปเข้าข้างตัวเองว่าโอ้ยเดี๋ยวฟ้ามืดฟ้าครึ้มเดี๋ยวเราก็เอาเดี๋ยวมันก็แดดหลอกอีกสัก 2-3 นาทีเอาผ้าเราออกมาตาก เห็นไหม ไม่ได้เข้าข้างตัวเองไม่ได้เข้าข้างกิเลสตัวเองเห็นตรงตามความเป็นจริงว่าฟ้าอาการฟ้ามืดฟ้าครึ้มนี่คืออาการที่ฝนกำลังจะตั้งเค้าตั้งมูลจะตก เมื่อเห็นตรงตามความเป็นจริงอันนั้นแล้วก็ มันก็จะได้เตรียมตัวไว้ ไม่ได้ประมาท อันนี้เหมือนกันเห็นตรงตามความเป็นจริงว่ากายก็ไม่ใช่ของเรา รูปร่างกายก็ไม่ใช่ของเราไม่ใช่หญิงไม่ใช่ชายไม่ใช่คนไม่ใช่เขาไม่ใช่เราไม่ใช่สัตว์ เห็นตรงตามความเป็นจริงเช่นนี้แล้วจิตมันก็คลายความกำหนัดยินดีออกไป มันก็ไม่มีอุปทานมันไม่มีสัมปยุตเมื่อมันไม่มีสัมปยุตมันไม่มีอุปทาน ความทุกข์มันจะเอาที่ไหนมาเกิดเมื่อความทุกข์มันไม่เกิดขึ้นภายในใจความสุขความเจริญความสบาย ความสงบระงับดับจากสังขารมันก็ปรากฏขึ้นมานะเห็นว่า เห็นไหมล่ะทีนี้เป็นเช่นนั้น นี่ให้พากันตั้งใจเอา ภาวนาภาวนาอย่างนี้ภาวนาเพื่อถอดเพื่อถอนภาวนาเพื่อไม่เอาอะไรเลย มันถึงจะปล่อยจะวางมันถึงจะข้ามความ เป็นอวิชชานี้ไปได้ จิตใจมันก็จะเข้าสู่ความกระแสของธรรมคือความเป็นจริงที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง นี่เรียกว่าธรรมกับจิตเป็นอันเดียวกันแล้วก็สบายละทีนี้ เอาละทีนี้พอละพร